โอเคอธิษฐานก่อนแล้วค่อยเป่า
มันคืออย่ารีบเป่าเกิน
ค่อย ไม่ไม่ใช่ยังไม่เกิด
ใกล้แล้วไงใกล้แล้วนิดเดียวเอง
ใกล้แล้วใกล้แล้วดีใจมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลย ที่มา happy birthday เราก่อนจริงน่ารักมาก ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะแบบ อ่ะ พี่มินมาเรามาเป่าด้วยกันดีกว่าเพราะว่าพี่มินเพิ่งเกิดแต่เรายังไม่เกิด
เออเดี๋ยวเป่าได้กันดีกว่าอ่า ใช่
เรารวมกันก็แสดงว่าเกิดพร้อมกัน
อ่า คนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีชะมัดเลย
หนูเกิดเดือนหน้า ไม่น่ารักดีเหมือนกัน
โอเค
อ่ะ
ได้ อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนแล้วค่อยเป่า
ขอให้มีงานเยอะๆ
สาธุ
ขอให้นอนได้ทั้งวันแบบรวยๆ
สาธุ ขอให้ รวยรวยสวยสวย
ขอให้นอนอย่างเดียวก็สวย
ๆ สาธุ
ดูพี่อะเอาละ รู้ เหมือนได้ยินเสียงในใจพี่มีน
เย้